นี่เอายานี่ไปสิใครที่มาได้ลิ้มรสมันจะต้องตาย โอ้ เอาไปปาใส่ใครก็ได้จริงเหรอจริงสิ แล้วแกจะทำอะไรอ่ะ ก็บอกว่าปาใส่ใครก็ได้
หากคุณกำลังมองหาร้านเปิดใหม่ได้ราคาถูกที่บริการกดผลปีศาจและ game pass ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits หรือ King Legacy ก็สามารถไปใช้บริการได้ที่ซาลอดบัคใช้บริการง่ายและราคาถูกอย่าลืมหันมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ
ห้ามเทน้ำยาร้อนอย่างนั้นเหรออืมไม่ โอ้ทางลับฉันต้องเข้าไปสำรวจ ว้าว
เฮ้ยนาย
อะ
นายก็เจอที่นี่เหมือนกันเหรอ
การมาหาวัตถุดิบใหม่
เราคิดว่ามันอาจจะอธิบายว่าทำไมเราถึงติดอยู่ที่นี่ฉันก็เลยมาแต่ฉันไปหยิบกุญแจยักษ์ไม่ได้อะมันหนักเกินไปต้องใช้คนที่ไม่มีสมองและก็แรงเยอะ
หลอกด่าฉันเหรอ
ไม่ไม่ไม่มันอาจจะมีของดีในหลังประตูนั้นก็ได้นะ
อืมของดีงั้นเหรอเจ้านี่ใช่ไหมที่ฉันต้องยกจะเท่าไหร่กันเชียว เออฉันไม่ยอมแพ้หรอกนะ นี่ฉันได้มาแล้วน้ำยาแห่งพละกำลังดื่ม อ่าฮ่าฮ่าแค่นี้ก็ถือกุญแจได้แล้ว ใครกุญแจ
นายทำได้นี่เข้าไปข้างในเลย
ว้าว นี่มันตัวอะไรเนี่ย
โอ้ขอโทษทีอะไรนำเจ้ามาที่นี่เหรอ
ขาของฉันเอง
เป็นคำตอบที่น่าเหลือเชื่อมากงั้นก็ไม่ต้องเอาวัตถุดิบแล้วกัน
อ่าล้อเล่นครับล้อเล่น
ถ้าจะเอาของระโกเจ้าจะต้องเปิดสะพานนี้ก่อนต้องใช้น้ำยา ดี เอ็น เอ ของเจ้าเพื่อมาระบุตัวตนและฉันจะเปิดสะพานให้
ได้เลยตามคำขอ ไหนมาลองสิใส่พูดใส่อีกทีหนึ่งใส่อีกทีเพื่อความแน่ใจอันนี้แหละที่จะสกัด ดี เอ็น เอ ของฉันได้ แบบนี้แหละแล้วก็โดดเข้าหม้อ ทีนี้ก็จะได้ ดี เอ็น เอ ของฉันเอง อันนี้ฉันเอามาให้แล้ว
โอ้นั่นขวด ดี เอ็น เอ ของนายใช่ไหมอืมอ่าใช่ใช่ขวดนี่แหละเยี่ยมมากเยี่ยมมากโอเคตอนนี้นายผ่านไปได้จะไปไหนก็ไปเลยไปไป
โอ้สะพานนี้สินะแล้วนำมาตัวบ้าอะไรกันอีกเนี่ยหวังว่าเขาจะให้วัตถุดิบเรานะสวัสดี นายเป็นใครอ่ะข้าคือใครอย่างนั้นเหรอข้าให้พลังกับดินแดนนี้และเป็นสิ่งเก่าแก่จากโอเวอร์
จบมาเดี๋ยวนี้ออสพวกเราพอแล้วเราไม่ได้ทำอะไรผิด
ขอโทษนะแต่ข้ากำลังพูด
หุบปาก
เจ้าทำแบบนี้ตลอดไม่ได้หรอกลินดาเอาแล้วแล้วนายเป็นใครอ่ะเอ้าข้าก็คือคนให้วัตถุดิบเจ้าไงวันนี้วันรวมญาติหรือเปล่า
โอ
โอปาก เจ้าก็รู้ว่าข้าสร้างที่นี่มาเพื่อทำให้ทุกคนปลอดภัย พวกเราต่างก็ต้องเสียสละ
เจ้าขี้โม้ตลอดไม่ได้หรอกนะออสเราติดอยู่ที่นี่ก็เพราะแกพวกเราจะไม่สันติตลอดไปหรอกนะ
ต่อยเลยต่อยเลยต่อยเลย
โอ้ยแกต้องเป็นกลางสิ
เอาละข้าเห็นเจ้าเจอกลินด้าและออสแล้วเจ้าจะเอาอย่างไร คำตอบนั้นง่ายมาก
ช่วยฉันหน่อยได้ไหม
ไม่ข้ามาฟังพวกเจ้าข้าก็เหนื่อยพอแล้วแต่เจ้าจะต้องเลือกข้างเพื่อสิ่งที่อยู่ข้างหน้าเจ้าจะช่วยเหล่าแม่มดหรือเหล่าพ่อมดเจ้าเป็นคนกำหนดเจ้าสามารถเป็นข้างได้ทีหลังนะฮะ อืมจากที่ฉันคาดการณ์ไว้แล้วเนี่ยฉันสงสัยในตัวพ่อมดออสเป็นอย่างมากบวกกับฉันไปเจอรูปนี้ที่ใต้แมปมันแปลว่าออกไปในขณะที่คุณยังทำได้แล้วแกเป็นใครเนี่ยมายืนตั้งนานแล้วเนี่ย
โอ้เราเรามายืนฟังเฉยๆ
ส่วนอีกเหตุผลหนึ่งฝั่งพ่อมดคนเยอะมากรู้สึกสงสารฝั่งแม่มดเลยเพราะฉะนั้นฉันจะเลือกฝั่งแม่มดอ่าดีมากเอาของขวัญชิ้นนี้ไปสิเจ้าจะต้องใช้มันในการต่อสู้ภายภาคหน้า
โอ้ได้แล้ว แบบนี้มันต้องลองใส่นวม ใส่ระเบิด ยาขวดนี้แหละ
ฮ่าฮ่าฉันคือนักมวยมีใครจะสู้กับฉันบ้างเย็บขวาเย็บซ้ายเย็บขวาเย็บซ้ายเย็บขวาเย็บซ้ายโอ้ยเฮ้ยจะเอาเหรอ Come on come on come on อือ come on come on come อือจะไปไหนจะไปไหนโอ้เฮ้ย โอ้ยโอ้ยวักวักยังไม่จบหรอกนะ มาดิ ไม่เห็นเท่าไหร่เลยว้า ไหนตอนนี้ใครเปรี้ยว
โอ้ยโอ้ยขมอนขมอนขมอน
Nope.
เฮ้ย เฮ้ย
Nope.
เฮ้ย
Nope.
โอ้ย
ยานี่แหละ <laughs> มามัดแรงนบถ่วงมาแล้ว
อืม
ให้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 
วิน
อ๋อโอ้หมัดใหญ่ยังอ่ะ ดีดีกว่าดีดีกว่าเฮ้ยยังตามไปอีกเหรอพอเลยละมั้ง
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ย นี่ฉันใส่นมหรือถือมะเขือเทศเนี่ยเฮ้ย อืมร่างกายอยากประทะให้ ให้ยาให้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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยเยอะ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 โอ้ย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  เฮ้ยจะไม่ยอมแพ้เฮ้ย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 
โอ้ย
กระหมอโอ้ มาเข้าสังเวียน อ่ะอย่าพึ่งดีโอ้ยเอ้ย
Nope,
เอ้ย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 
Nope,
ต่อยกูไม่โดนต่อยกูไม่โดนต่อยกูไม่โดนอ่ะโดนแล้ว
เอ้ยเอ้ย เอ้ย เอ้ย
จ้าจ้า
เอ้ยเอ้ย
จ้าจ้า
เอ้ยเอ้ยจะต่อยยังไงเนี่ยโอ้
จ้า
เอ้ยเอ้ยไอ้ยอะไรเยอะแยะเนี่ยเอ้ย
จ้า จ้า
โอ้ย โอ้ย อุ้ยใครต่อยอ่ะไอ้น็อตเหรอเอามาดิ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 เอามาดิให้
มาดีมาดี
ให้
ผมมาสนับสนุนการใช้ความรุนแรงครับ
ให้ เอางั้นต่อยต่อไป การที่เราใส่นวมกับขนมปังเน่านั้นเราจะได้สิ่งที่เรียกว่าหมัดพิษ
ออกอันนี้ออก
อะไรอืมอืม ต่อย ต่อยอืมอืมอืมโอ้ยเฮ้ยเฮ้ย ว้า เข้ามาเฮ้ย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 โอ๊ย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 อย่าลุกโอ้ โอ้ยยักษ์โดนยักษ์ตีบแล้วมาทำไมฮึทำไมฮึทำไมฮึนี่ยักษ์ก็ยักษ์ยักษ์ก็ยักษ์ทำไมโอ้ย แถวนี้มีใครห้าวเป้งไหมโอ้ยมายังทางนี้ทางนี้
อะไรครับเนี่ย
เอาไปกำลังไป
มายังเนี่ย เออโอ้ยใส่นวมมาสิเตะอยู่นั่นแหละมาใส่นวมมาเฮ้ย
ยกมายกกลับ
นี่นี่นี่เนี่ยเห็นข้างใต้สะพานไหมเนี่ยตรงนั้นแหละนี่นี่แล้วก็ข้างในตรงนี้ตรงอ้ายตกว้า
ไปไวเกิน เฮ้ย
โอเคก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้นะครับนะถ้าใครดูมาถึงตอนนี้ก็ต้องขอขอบคุณขอบใจมากๆเลยนะครับและที่สำคัญก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับใครที่รอคลิปปรุงยาตามคอมเมนต์เดี๋ยวทำให้นะครับแต่ก่อนจากกันไปแล้วก็ต้องมีคำถามก่อนและคำถามคือ คุณจะใช้นวมอะไรต่อยคนไม่ว่าจะเป็นนวมไฟนวมสายฟ้านวมดินระเบิดหรือจะเป็นนวมยาคูโอเคถ้าใครดูมาถึงตอนนี้ก็ต้องขอขอบคุณขอบใจมากเลยนะครับและที่สำคัญก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับและสำหรับวันนี้เกม Roblox โหมด wacky wizards ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ
บ๊ายบายบ๊าย
บ๊ายบา
บ๊าย
บาย
ยบ๊ายบายว้าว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 
บายบ๊าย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 บาย